โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง JuneSALTY นะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนเล่นเกมการ์ดคนละ deck กับรอบที่แล้วนะ แล้วก็จะมาแบบสอนค่อนข้างที่จะเจาะจงกว่ารอบที่แล้วนะ โดยที่ deck ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวอธิบายเป็นทีละตัวทีละตัวเลยเนาะ deck ผมก็จะประมาณนี้ เป็นสนามไฟได้จากการสู้กับไอริสนะ รุ่นพี่ไอริส สู้แล้วจะได้ deck นี้มา ก็ใช้ตัวนี้ มีลูกตา อันนี้เอาไว้เป็นแบบว่าเป็นตัว damage cost 3จะเป็นตัว damage ทั้ง 3 ตัวเอาไว้พอเวลาเราจบศัตรูเนี่ยมันจะได้แบบว่าวนไม่เหนื่อย ประมาณนี้ใช้ตัวนี้ จั่ว1ได้คือแต้ม 1 ดีมากตัวนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยนิมปัสเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายในเกมแล้วกันว่ามันทำอะไรได้ เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญในการวนแต้ม อันนี้ถ้าทับจั่ว2ส่วนตัวนี้ถ้าแปรสภาพหรือไว้ตรงช่องกลางอ่ะจะได้แต้มพลังงาน 3 หน่วย ตัวนี้ก็จั่ว2แปรสภาพจั่ว3ตัวนี้คือแปรสภาพแล้วจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะการ์ดเวทแล้วกันผมเรียกว่าการ์ดเวท3ใบนี้การ์ดเวท ประมาณนี้ ตัวนี้คือยิง life point 2หน่วย ตัวนี้ฟื้นแต้ม ตัวนี้ re skill การ์ดเวท1ครั้ง ประมาณนี้ ก็อธิบายคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูในเกมกัน ผมก็จะสู้กับ ตัวเดิมแล้วกัน ตัวสุดท้าย ตัวที่ยากที่สุด โอเค การ์ดบนมือค่อนข้างสวยเลย โอ้โห มีทุกอย่างที่ผมต้องการเลย โคตรดี มาเริ่มกันเลย พยายามหา หมีจั่ว3ไม่หมีก็หมูเพิ่มพลังงานนะ แล้วก็นิมปัสขึ้นมือจะดีมาก นิมปัสกับ monster จั่ว2อีกใบหนึ่งอย่างตัวนี้ ก็ถือว่าดีมาก โอเค วางนิมปัสจั่ว หมีจั่ว จั่วครับ ได้หมู ทิ้ง ได้คืนมาเป็น4แต้ม และทีนี้เนี่ยก็โอ้โหการ์ดเราล้นมือนะ เราโยนหีบสมบัติไป เอา รูปปั้นขึ้นมือ รูปปั้นเนี่ยมันจะ gen cost ให้เรา2แต้ม ทีนี้เราสามารถใช้ skill ของเวสนามได้ re skill ให้1ที ใช้1ที โอเค ทีนี้เนี่ย เรามีนิมปัสอีกตัวหนึ่งเราก็ใช้งานเลย แล้วก็วิธีการเล่นแบบคร่าวๆก็คือ มอน cost 1อ่ะมันทับกันได้ใช่ไหมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ อย่างตัวเนี้ยเมื่อเราทำการซ้อนทับอ่ะมันจะจั่วให้2ใบ ประมาณนี้ก็พื้นฐานนะใช่ไหม recharge ก็คือเอฟเฟกต์มอนต้องโดนทับเท่านั้นถึงจะมีเอฟเฟกต์อย่างถ้าเราวางอย่างเงี้ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหม โอเคถ้าเราวางทับใช่ไหม นี่ เอฟเฟกต์ก็จะขึ้นละ recharge เมื่อเราแปรสภาพหรือใช้ skill เวท skill ของการ์ดพวกเนี้ย มันก็จะได้แต้ม1แต้มมี2ตัวก็เพิ่ม2แต้มซึ่งค่อนข้างโกงมากๆประมาณนี้ แล้วทีนี้จะสังเกตว่าแต้มเรากับ deck เราเนี่ยมีพอๆกันให้เราจั่วไปเรื่อยๆเลย หรือว่าถ้าใครกลัวแต้มหมดก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เนี่ยมันจะคืนแต้มให้เรา1แต้ม แล้วก็จะ ตัวนี้มันจะรีไซเคิลตัวเองก็คือกลับเข้า deck ประมาณนี้ แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ และเมื่อเราทำการใช้ skill ของ monster มันจะเพิ่ม cost ให้เราด้วย เห็นไหมเป็น3 cost ถือว่าวนคอร์สได้แล้ว ใช่ไหม ผมวางก่อนแล้วกัน วางการ์ดไว้พวกนี้ก่อนจะได้ไม่รกมือ ทีนี้เราก็จั่วเรื่อยๆเลย จั่วมา จั่วมา จั่วไปเรื่อยๆนะ ให้มันหมด deck เลย ถ้าแต้มหมดเราก็วางตัวนี้ เห็นไหม เพราะเรามีนิมปัสมันช่วย gen cost ให้เราได้ วางบอสไป มีตัวนี้ก็ทิ้งไปเลยนะ ทิ้งไปเลย ทำให้ deck กับบนมือเรามีน้อยที่สุด ไปเรื่อยๆเลย แต้มเราพอละ โอเค มีหมูขึ้นมาก็ทิ้งหมูไป เหลือ1ใบใน deck เราก็จั่วมา เต็มมือไหม โอเค ไม่เต็มนะ ทีนี้ ลำครับ ใช้ รูปปั้น รีพลังงาน ใช้การ์ดใบนี้ รี skill ให้รูปปั้น และใช้อีกรอบหนึ่ง รูปปั้นกลับเข้า deck ครับ เราแค่จั่วใหม่ เอามันขึ้นมา แต่ว่ามันให้เราทิ้งนะ แสดงว่าการ์ดมือเราล้น ทีนี้เราก็วาง cost 3ได้เลยครับตอนนี้ วางไป ส่วนเหลือที่วาง monster อีกตัวหนึ่งผมใช้อย่างนี้แล้วกัน เป็นการเพิ่ม damage ให้ทีม เราจะได้ไม่ต้องลำนานเนี่ยใช่ไหม โอเค ทีนี้เรายิง life point เลย การ์ดใบนี้มันจะทำความเสียหายกับผู้เล่น 2 หน่วย แต่ว่า พอ buff อะไรก็ไม่รู้ทำให้มันยิงเข้าแค่ 1 โอเค ทีนี้เราก็จั่วครับ หลักการของ deck นี้ก็จะประมาณนี้ deck ที่ผมเล่น ทำยังไงก็ได้ให้ cost เยอะๆ ใช้นิมปัส ใช้ รูปปั้นเพิ่ม cost ให้เรา ทำไงก็ได้ให้ cost เยอะๆ จะได้รำง่ายๆ ผมขอจั่วให้มันเต็มมือก่อนแล้วกัน และดีอย่าง deck นี้คือเราไม่ต้องมาแบบจั่วแล้วเราต้องไม่ต้องมาทิ้งการ์ดบนมือนะ มันเสียเวลา ทำงี้เลย มานี้ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือของ deck ตัวนี้คือ monster ตัวนี้ คือเมื่อทำการใช้ skill เนี่ยใช่ไหม ทำให้มันเพิ่ม 1 ชาร์จ และทุกๆ 2 ชาร์จเนี่ยมันจะเพิ่ม damage HP แล้วก็ damage ต่อเลือด player damage ต่อ Echo แล้วก็ HP Echo มันจะเพิ่มขึ้น ทำให้เราแบบว่ายิ่งลำ damage เรายิ่งสูง เรายิ่งจบมอนได้ หลักการก็จะประมาณนี้ รำไปเรื่อยจนกว่าเราจะมั่นใจว่า monster เราจะ one turn kill ฝั่งตรงข้ามได้ วิธี one turn kill ดูไง ดูตรงนี้เลข damage 8 12 8 8 บวกกันให้มันได้มากกว่าเลือดของฝั่งตรงข้าม แล้วถ้าหากมี monster ตัวหนึ่งเราตาย อย่างตัวนี้ตายใช่ไหม damage ก็จะหายไป 8 ประมาณนี้ เฮ้ย ผมจวบเลย โอเค เราก็รำไปเรื่อยๆ สังเกตไหมว่ามันจะเข้าแค่1มันจะเป็น debuff ของมอนอะไรก็ไม่รู้นะ เป็น debuff ของคนเนี่ย เห็นไหมเข้าแค่1แต่ถ้าหากเป็นมอนเป็นแบบผู้เล่นทั่วไปอ่ะ มันจะเข้าทีละ3ยิงจนตายก็มีนะ ยิงจนตายง่ายกว่า ไม่ต้องตั้งบอร์ดใหม่ ไม่ต้องเสียเวลาลุ้นว่ามอนเราจะชนะหรือเปล่าประมาณนี้ เพราะบางครั้งมอนเราตายนะ เราคำนวณมาดีแล้วใช่ไหม แบบว่าคำนวณมาแบบ one turn kill แน่ๆ แต่ว่า มอนตัวหนึ่งเราตาย เราก็จะไม่จบเกมได้ ก็เลยความแบบเอาชัวร์ไว้ก่อน ยิงให้มันแบบเลือดเหลือน้อยที่สุด เดี๋ยวตัดไปช่วงลำจนเสร็จแล้วกันนะ มันข้างนานอยู่ช่วงนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไร จั่วลำ จั่วลำ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตัดไปช่วงท้ายเลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมว่าน่าจะเกิน HP ของผู้เล่นละ ก็ damage 22 26 22 22 เป็นเท่าไหร่วะ 90 ป่ะ น่าจะประมาณนั้นแหละ แต่เยอะมาก โอเค เราสู้เลยแล้วกัน เราต้องมั่นใจนะด้วยว่ามอนเราจะไม่ตาย โอเค จบไหม โอเค จบนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการสอนเล่นการ์ดเกม Wuthering Waves ผมก็ไม่รู้ว่าใคร feedback ขอไอ้กิจกรรมบ้านี้มานะ <laughs> เอาเป็นว่า deck ประมาณนี้ เล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็เท่าที่ผมเล่นมานะ มือเน่าค่อนข้างน้อยอยู่ มือเน่ามันจะเป็นแบบจั่วได้พวกเนี้ย จั่วได้คอส3 3 4 ตัวเนี่ย โดยที่จั่วไม่ได้อะไรพวกนี้เลยอะ ถ้าจั่วไม่ได้แบบแถบข้างล่างคือแพ้ นิมปัสเนี่ย นิมปัสต้องโดนทับถึงจะมีเอฟเฟกต์ พอได้นิมปัสทับติดเอฟเฟกต์ปุ๊บ ใช้ skill ใช้อะไรแปลสภาพมันก็ได้แต้มคืนหมด ทำให้เราวนคอร์สค่อนข้างง่าย โอเคก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากดูผมเล่นแบบหลายๆรอบเนี่ย แนะนำให้ไปดูในย้อนหลังไลฟ์ของผมได้ ไลฟ์นี้เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูไลฟ์นี้ โอเค ส่วนถ้าใครมีคำถามยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ